กระแสดีไม่แพ้เพลงหลักอย่าง Heavy Rotation ครับสำหรับเพลงรองในซิงเกิลที่ 9 อย่างวิ่งไปสิเพนกวินและเพลงวิ้งค์ 3 ครั้งล่าสุดครับ 6 สาว BNK48 นำโดยไข่มุกเซ็นเตอร์ของกลุ่ม Undergirls ก็มาพูดถึงกระแสตอบรับของเพลงนี้ให้ฟังครับ ว่าพอปล่อยเพลงแล้วเนี่ยกระแสตอบรับก็ดีมากสำหรับ MV เพลงเพนกวินนะซึ่งไปถ่ายทำที่เชียงใหม่นะก็บอกว่าท่าเต้นยากมากส่วนเพลงวิ้งค์ 3 ครั้งก็เป็นเพลงรักส่งสายตา ซึ่งทั้ง2เพลงครับก็จะมีน้องๆ CGM48 เนี่ยมาร่วมแจมด้วย ส่วนโปรเจกต์งานจับมือของ BNK48 นะครับก็จะมีตลอดเดือนกันยายน ก็อยากจะชวนแฟนๆไปเจอกันเยอะๆนะครับ
ผมค่ะ
ซัทจังค่ะ
ไข่มุกค่ะ วิวค่ะ
พาขวัญค่ะ
นายค่ะ เพลงของเราทั้ง 16บวก16 32 คน
สอง อ่ะ
ก็แบ่งเป็น 2 ซิงเกิล เอ้ย แบ่งเป็น 2 เพลงนะคะ
สองเพลง
ก็อยู่ในซิงเกิลที่ 9 ค่ะ ก็เพลงแรกนะคะ มีชื่อเพลงว่า ฮาชิเระเพนกวินหรือว่าวิ่งไปสิเพนกวินค่ะ แล้วก็อีกเพลงหนึ่งมีชื่อว่า
วิ่ง3ครั้งค่ะหรือว่า
วิ่งหรือว่าสั่งไก่
วิ่งทัวสั่งใจค่ะ
ก็ดีมากเลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกที่ BNK เรามีมัสคอตเป็นเพนกวินถูกไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ชุดนี้ก็คุณไข่เป็นก็มีส่วนร่วมเหมือนกันในการออกแบบชุดค่ะ
ก็เรียกได้ว่าแล้วก็ไปถ่ายถึงที่เชียงใหม่เลยค่ะ แล้วเราก็เป็นแบบที่ถ่ายข้ามวันข้ามคืนกันเลยทีเดียวก็นัดกองตี 5เลิกกองตี 3ค่ะ ก็ทำงานเกือบ24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวค่ะ ก็ เหมือนแบบว่าด้วยความที่ MV นี้มันจะมีแบบว่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆเยอะด้วย มันก็เลยใช้เวลาถ่ายทำนานค่ะ แล้วก็พวกเราก็เต็มที่มากๆค่ะ
ท่าเต้นเป็นไงคะยากไหมคะ
ถ้าเต้นเพลงนี้รู้สึกว่ายากที่สุดในซิงเกิลนี้แล้วค่ะ อย่างหนูก็ช่วงนี้ก็เพิ่งสอบเสร็จแล้วก็เตรียมที่จะสอบใน final ใช่ไหมคะ ก็ ช่วงเวลาไหนที่เราสามารถไปเรียนได้แล้วก็จะไปเรียนเต็มที่ค่ะ ส่วนช่วงไหนที่เราไปเรียนไม่ได้แล้วก็อาจจะแบบว่าฝากเพื่อนแบบว่าจดเลคเชอร์ให้ว่าแบบวันนี้เรียนอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตลอดเดือนนี้นะคะ ก็จะมี mini handshake ทุกวันเลยค่ะที่ MBK ค่ะ แล้วก็จะมีงานจับมือใหญ่วันที่ 3-4 ตุลาคมค่ะ แล้วก็จะมีวันที่ 28-29 พฤศจิกายนด้วยค่ะ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ